ช็อตเลย โดนช็อตตายเลยตุยเลย
โอ้
เลยยังไม่ครบเลย
อะไรลูกอัญญา อัญญาเอามาจะเอาน้ำใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ขอก่อนขอให้พ่อเปิดให้เหรอ เปิดพ่อเปิดให้
แล้วปลาไหลกับเป็นเรื่องใครสู้กันได้
วางยังไงอ่ะวางใหม่วางดีๆ
มันน่ากลัวมากนะ
เก่ง เก่งค่ะ
โอเคนะ
ไหน What is this อะไรอ่ะลูก หนูอ่าน Black Panther เหรอ <laughs> ไม่ใช่
ลูกสาวเนาะ เติบโตอย่างแข็งแกร่ง
ส่งล้างเหรอลูกหนูจะส่งล้างเองเหรอคะ
ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าเวลาเขาว่ายอยู่ในน้ำนะแล้วพอเขาว่ายมาเจอศัตรูนะเขาช็อตเลย โดนช็อตตายเลยตุยเลย
โอ้
ยังไม่ครบเลย
อะไรลูก
เคปาร่าเคปาร่า
อะไรอะครับ
ปิรันยาปลาปิรันยา
หยิบให้พ่อหยิบให้พ่อหยิบให้พ่อพ่อ
สูงไป ดูฟันเขาดูฟันเขา
หยิบให้พ่อพ่อ
พอเขาว่ายเขาอยู่กันหลายๆตัวนะ
หยิบมา หนูจะกินน้ำใช่ไหมครับ
กัดขาคนนึงกัดแขนรู้อีกทีนึงตายแล้ว
ใช่ไหมลูกอัญญา อัญญาเอามาจะเอาน้ำใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ขอก่อนขอให้พ่อเปิดให้เหรอ เปิดพ่อเปิดให้
แล้วปลาไหลกับเป็นเรื่องใครสู้กันได้
ที่หมายว่าคนเนี้ยเวลาเขามาเขาไม่ได้มาคนเดียว เขาจะมาเป็นฝูงคือเขามาหลายตัวเพราะฉะนั้นอ่ะคนเนี้ยเขาอยู่คนเดียวใช่ไหม
เอาวางไว้ไหมวาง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 วันนี้วางวันนี้
ถ้าเขารุมอ่ะ
วางวาง
จะบอกคุณอาแล้วนะว่า
วางวางวาง
นะ
ก็อาจจะโดนช็อตนะมันอยู่ที่จังหวะ
วางก่อนวางดีๆลูก
ถ้าคนนี้เขายังไม่รู้
วางดีๆวางดีๆไหนวางยังไงครับ
ยังไม่ทันปล่อยไฟฟ้าเลยโดนกัดตายก่อน
ไหนวางยังไงวางยังไงอ่ะวางยังไงอ่ะวางใหม่วางดีๆ
มันน่ากลัวมากนะ
เก่ง เก่งค่ะคนเก่ง
โอ้ยไอติดปากเลย นี่ก้มหน้าก้มตาเลย
โอเคไอ้ตัวจะเกินนะ
ไอวาทำอะไร
ไอวาไอวาทำอะไร ไอวามาหาพ่อไหม ไอวาคะ
ให้พ่ออ่านให้ฟังเลยให้พ่ออ่านให้ฟัง เอาไปให้พ่ออ่านให้ฟังพ่ออ่านให้ฟังค่ะ
ไม่ดี โอเคนะ
ไหน What is this อะไรอ่ะลูก หนูอ่าน Black Panther เหรอ ไม่ใช่
ลูกสาวเนาะ เติบโตอย่างแข็งแกร่ง
ใครส่งใส่ขึ้นรถบ้าง
เรียบร้อยเชียว
มันไม่รู้ไหม ทีนี้กาแฟก็ฟังก็ได้ก็กินทีนี้ ก็ตายเลย
คนนี้ยังหาคนอ่านหนังสือให้ไม่ได้ก็ต้องแบบหาเดินไปทั่วบ้านแล้ว
พ่อไงคะพ่อใช้บริการครับ
เขาไปที่ประตูแล้วอันไอวาเขาไป
เราไม่คิดว่าอิเล็กทริก
เอ๊ะ
เจ๊ เจ๊ เอาให้มามีเอาให้มามีมามีขอค่ะ เช็ดมือเสร็จแล้วให้มามี no no ไม่เอาไม่เอาเข้าปาก no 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 no
ยำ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  ยำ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 
ไปส่งล้างเลย เอาไง
ส่งล้างเหรอลูกหนูจะส่งล้างเองเหรอคะ
อ่ะมามีช่วยมามีช่วย นี่ปีนปีน อ่ะใส่เข้าไปสิลูก ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปเลย ว้าว
มามี
เก่งมาก
มามีมามีมามีจึ๊ก ไม่เกี่ยวจะพี่จะเอาอะไรไปใส่เดี๋ยวพี่กลัว
อ่ะไปทิ้งเอาไปทิ้งให้พ่อ
พี่จะได้ว่า
อืม
เก่ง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 